ค่ะ ค่ะ อันคันสิโทรไลน์ก็ย้ายมาใส่เครื่องนี้นะปู่ค่ะสิโทรไลน์เพราะว่าอยู่ตรงนี้ตอนนี้คลื่นบ่มีไหมคะปู่
ครับเพราะว่าคือกันเนี่ยห้าลักเทียน
อืม
โทรศัพท์ของปู่มันคือเกือบบ่ได้นอนไลน์มันเด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้งขึ้น
ว้าวเลขเข้าเต็มๆเนาะปู่เนาะเข้าตัวเน้นพ่อไหมคะปู่
เข้าตัวเน้น83ก็เลยส่งผลบางที่นี่เฮารับสายกับผู้หนึ่งสายซ้อนเขามาโทษตรงเขามาโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
มหันตภัยทางคนนภาวะแต่
<laughs> ข้าน้อยก็ปล่อยจั่งซั้นล่ะปู่ปล่อยเบอร์โทรของปู่ไปเบิดแล้วค่ะก็เลยบ่ใครมีคนโทรมาทางพรปานใดค่ะก็สิโทรหาปู่พุ่นล่ะโดยตรงค่ะ
ครับ ครับ กับเบาบางทางที่นำก็เข้าใจแหละก็เลยเบาบางแต่ก็ดีกันรู้สึกดี
ค่ะ
รู้สึกดีอ้าวงวดนี้เฮาก็มาว่ากันต่อเดินก้าวต่อไปสิ่งที่ผ่านไปก็ขอให้เป็นประสบการณ์เนาะรู้ป่ะ
ค่ะปู่ ค่ะ ค่ะปู่
เอาเลขวิ่ง2ตัวมาตัวชัวร์1,000,000% มีแต่กินกับเจ้า
ค่ะโอ้ย
บนล่าง
ค่ะสมฉายาปู่สมฉายา
บนล่างไม่สนดับนะแล้วก็ไม่ได้ไปท้าใครเด้อ
กิน ค่ะ
ก็เว้าคำเก่าคือเก่า2ตัวมาตัวชัวร์1,000,000% บนบวกล่าง
ค่ะบนบวกล่าง
สามารถย้อนกลับ ไปได้ จะย้อนกลับเป็นปีก็ได้
ค่ะ
ว่ามันหลุดบ่หรือว่ามันหลุดจากเทียหรือมันเข้าบนลงล่างให้ล่างออกบนจากเทือ
ค่ะ
นะ สำหรับเลขวิ่งนะเฉพาะเลขวิ่งนะเนาะเมื่อกี้ก็เข้า83ปรากฏว่า83มันก็มีแต่บางคนก็จะเล่นทั้งบนทั้งล่างเนาะบ่มันก็ได้ได้นะ
ค่ะ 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 ค่ะปู่ ค่ะเพราะมันเข้าตัวเน้นนะปู่เข้าตัวเน้นเขาเจ้าก็ต้องบวกอยู่แล้วจังซี่นะคะปู่
ก็ แล้วก็มีตัวเน้นพร้อมเอางวดนี้ก็ เลขวิ่ง2ตัวที่ว่านก็คือ6กับ7
6กับ7ค่ะ
ครับ6กับ7แล้วก็มีให้ไล่ให้พร้อมเนี้ย
ค่ะ
เกิดจากประสบการณ์เนี้ย
ค่ะ
7 7บนผู้นี้
7บนเนาะปู่เนาะ
7บน พร้อมกับเลขประกบคู่มีน้ำกันอยู่4ตัวเพื่อจะเอามาประกบกับเลขวิ่งแหม
ค่ะ
ที่แน่ๆเขามีเลขวิ่งแม่นๆอยู่ในมือเราตัวนึงเนี่ย
ค่ะ
ภายใน2ตัวเนี่ย
ค่ะ
เลขที่มาประกบจับคู่เป็นเลข2ตัวก็คือ เลข1เลข2เลข 5แล้ว
ค่ะเลข 1เลข 2เลข5เนาะปู่เนาะ
เลข9 แล้วก็เลข9เด้
ค่ะ
งวดนี้สูตรมันได้4ตัวได้เลขประกบคู่อ่ะ ก็ 1 2 5 9นี่แหละมาจับใส่กับ
ค่ะ
วิ่ง6วิ่ง7นี่แล้ว
ค่ะวิ่ง 6วิ่ง 7วิ่ง6วิ่ง7เดี๋ยวปู่เด้อเลขาเพิ่งได้ปากกาค่ะวิ่ง6 วิ่ง7เนาะปู่เนาะค่ะ
บนล่างมาได้เนี่ย ครับ ก็มาประกบคู่กับเลขประกบคู่ของมัน4ตัวก็เป็น6 1 6 2 6 5 6 9นี่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็กันเป็นเลข7เนี่ยละไปก็71
เลข
72 75 79นี่ละ
ค่ะถ้าเป็น7ก็71 72ค่ะเขาเวลา
75 79 ก็ตั้งที่ได้ส่งรูปให้แอดมินเบิ่งหั่นล่ะ
ค่ะ
ก็มีให้ไล่ให้พร้อมเนาะแล้วก็
ค่ะ
เลขวิ่งนี่เด่นเด่น7เด้อ
ค่ะวิ่งเด่นที่เกตเนาะค่ะปู่เนาะ
แมนแมนงวดให้งวดเห็นบ่ เลขตัวที่สองเลขวิ่งตัวที่สองของปู่ทุกงวดเลยงวด
ค่ะ
94ก็มันก็เป็นเลข9กับตัวที่สอง
ค่ะ
วิ่งตัวที่สองงวดว่างหันกับ7กับ8มันก็เป็นตัวที่สองมันก็มาบนงวดนี้กับตัวที่สองก็คือ7
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเด่นบนเด้อวิ่ง7เด่นบน7 เด่นบนแล้วก็
ค่ะ
จะได้ทำการ แยกบนแยกล่างให้เลยโดยเอา7นี่ละไปไว้ข้างไว้ข้างเทิงนั่นละ
ค่ะ
71 72 75 79เป็นเลขบน
ค่ะ
แต่ว่า เน้นส่วนตัวมัก71กับ72เด้
ค่ะ71กับ72เนาะค่ะปู่เนาะ
บัดนี้ เลขคันแม่นเลขมันเลขล่างมันก็เป็นเลข6อยู่แล้วมั้งล่ะกับ 61 62เลขติด1ติด2นะว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นทั้งเบิดเด้ทั้งบนล่างนี่ไอ้71 72 75 79เป็นทั้งหมดทั้งบนนี่เนี่ย
ค่ะ ก็คือ
บนแต่ว่า เน้นส่วนตัวก็คือเลขติด1ติด2เท่านั้น
ค่ะปู่
ล่างกับเลขติด1ติด2กับ61 62เนี่ยแต่มันก็มีน้ำกันทั้งเบิด4คู่แม่นบ่ล่ะ 61 62 65 69กับมักส่วนตัวกับเลขติด1ติด2นี่ละ61
ค่ะ
62เลขล่างก็ดี
ค่ะ
<laughs> ก็ได้พบพ่อ ศิษยานุศิษย์หรือว่าโยมพ่อแม่หรือว่าบ่สิเป็นฝ่ายครูบาอาจารย์ฝ่ายคณะสงฆ์ก็ดีก็ คนเก่าๆก็ได้กลับขึ้นมาก็รู้สึกได้หวนขึ้นบรรยากาศดังเดิมก็ดีใจนำ
ค่ะปู่
ดีใจนำผู้ที่ ดีใจนำสำหรับ FC ผู้ที่มีความ ชาญฉลาดในตัวนำรู้จัก สื่อทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ผู้ลางคนเครื่องนึงก็บูไปเด้ บูเด้
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากบ่ค่อยอยาก เฮ็ดคือปู่ว่าในคันว่าเขาจ่ายเครื่องแล้วบ่พากันซื้อก็มีเด้
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้กำหยังติดมือจักอย่างกำอากาศ มาซื่อๆก็มีก็บ่เป็นหยังก็สู้ใหม่แต่บ่ทันได้เชื่อมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
อันที่เอาเลขวิ่งของปู่ไปจับกับใส่สูตรของเจ้าของและหลายคนก็สิเป็นเซียนอยู่เด้เซียนซุ่มมันนะ
ค่ะ
สิเป็นเซียนซุ่มหรือบางที่กำลังเป็นอาจารย์เปิดใหม่ก็เอาไปจับคู่กันลองเบิ่ง6กับ7เนี่ย
อืม
6กับ7 แต่ว่า
ค่ะ
ปู่เน้นแนวทาง แนะนำแนวทางมาว่า7นี่เด่นบนเด้อ
ค่ะ
กลายเป็นเลขบนไปเลยล่ะกลายเป็นเลขบนไปเลยส่วนผู้ใดที่ซื้อทั้งบนทั้งล่างก็แฮ่งดี
อืมค่ะ
ก็แฮ่งดีถ้าวิ่งก็วิ่ง7บนล่างไปเลย
ค่ะถ้าวิ่งเก็ตบนล่างนี่สโลแกนปู่วางได้ก็ค่ะสโลแกนปู่ก็คือ
นะ ก็ เลขวิ่ง2ตัวมา1ตัว ชัวร์1,000,000%มีแต่กินกับเจ้าไม่สนดับนะ
ค่ะสโลแกน มีแต่กินกับเจ้า ชัวร์1,000,000%มีแต่กินกับเจ้าเนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
สองตัวมาตัวแหมชัวร์1,000,000%มีแต่กินกับเจ้า
ค่ะมักมักค่ะปู่ <laughs> มักสโลแกนปู่
เอา กินกับเจ้ากินกับเจ้าก็สนะเจ้าว่าเอา
แม่นปู่แม่นมันถูกต้องนะปู่ก็สิมักนี่บ่มันหยังได้มันถูกต้องค่ะ
อ้าว มันอยู่ตัวกับได้กำไรได้มันบ่ล่ะ
ค่ะ
ไปว่าได้กำไรเป็นเราหลายมันสิบาทละ35ก็ตามเด้
ค่ะ ค่ะขาน้อยมักตัวนี้ล่ะปู่มีแต่กินกับเจ้ากับได้กำไรนี่ล่ะปู่
แม่นบ่ มีได้กินกับเจ้าเนาะโอ้ย
อืม
มีได้กินกับเจ้าเนาะลองมึงน่ะผู้ใดบ่เอาก็สิว่าจังไดเนาะกินกับเจ้าแหม
ค่ะ
บ่มีเสียแหมแม่นบ่ล่ะ
ค่ะค่ะปู่
แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดามันอยากได้เงินก็เอาเงินไปต่อเงินมันจะได้นกก็เอานกไปต่อนกแม่นบ่
ค่ะ
มันก็ของฟรีมันไม่มีอยู่ในโลกอะนะมีอยู่แต่มันหน่อยแหม
ค่ะปู่
มันต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนเขามามันอยากได้ลอตเตอรี่ก็ต้องเอาเงินให้เขาไปมันบ่ผู้ขายเขาก็สิดึงให้เฮามามันบ่ล่ะ แล้วก็จังซี่ล่ะ
ค่ะปู่
จังรัฐบาลจังซี่เขาบ่ให้มาซื่อๆเด้คันบ่ซื้อสลากเขาอ่ะ
ค่ะ
มันก็บ่มีของฟรีนั่นล่ะ
ค่ะปู่
แต่ว่าตัวเลขแนวทางของ พรพารวยก็ดีของปู่ซุ่มเงียบนี่ก็ดี
ค่ะ
ฟรีเด้ฟรีเด้
ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ค่ะ
บอกฟรีได้นี่
ค่ะปู่
บอกฟรีได้นี่
ค่ะ
ส่วนสิมีน้ำใจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของแต่ละบุคคลดอกบ่มีการบังคับกันใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
แล้วก็ บ่ได้สนับสนุนออกเป็นนอกลู่นอกทางว่าอาจจะทำสิ่งผิดกฎหมายบ่เคยอันนี้เป็นสื่อครับเป็นสื่อกลางเพื่อเป็นแนวทางหยิบ จับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ค่ะค่ะปู่ค่ะ
เอาขอให้ทุกคนจงโชคดีแล้วก็ขอให้ มั่นใจถ้าหาก ผู้ใดชอบก็ให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ คันผู้ใดแน่ ก็ให้ย่างนับ กดปูมาดูกับเลขสูตรของปูไว้เอาเจริญพร
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะหน่อยสาธุสาธุเจ้าค่ะ
ค่ะนี่เด้อแนวทางวันที่1 กันยา 2565ของปู่ซุ่มเงียบเนาะค่ะ หลังจากที่เลขปู่เข้า38เต็มเต็มเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะงวดนี้ก็ได้เลขวิ่งเนาะค่ะ มี6กับ7ค่ะ เด่นไปที่7ค่ะพี่น้องค่ะ เด่นบนเด้อค่ะ7เด่นบนเนาะค่ะ ค่ะจับคู่เลขล่างเนาะค่ะ ได้61 62 65 69นะคะ ค่ะสำหรับเลขบนค่ะ71 72 75 79นะคะ ค่ะ เลขล่างค่ะ เน้นไปที่ 61 กับ 62 นะคะ สำหรับเลขบนเด่นไปที่ 71 72 นะคะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ปู่มั่นใจ 1,000,000% เนาะค่ะ บ่มีเสียค่ะ มีแต่กินกับจาวค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ท่านใดที่อยากเอาไปจับคู่เองก็จับได้เนาะค่ะ 6 กับ 7 ค่ะ ไปจับคู่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ไปจับคู่เบิ่งเนาะค่ะ มักตัวใด มีตัวใดเด็ดตัวใดดังก็จับคู่เอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันบ่มักที่ปู่จับคู่ให้ก็พิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องก็เสนอขึ้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ท่านใดที่แคปบ่เป็นก็หยิบสมุดปากกามาไว้ถ้าจดเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 61 62 65 69 เนาะค่ะ บน 71 72 75 79 ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เด่นไปที่ 61 62 71 72 ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องเฮงๆ รวยๆ สู่คู่สู่คนนะคะ คลิปนี้แอดก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ กราบสวัสดีค่ะ